อ่ะ อันนี้จะเป็นใบ certificate เกี่ยวกับ digital marketing นะครับ ถามว่าคนที่จะมาเป็นนักการตลาดออนไลน์เนี่ย คุณต้องไปสอบของ Google ก่อนครับ ที่เราเห็นในออนไลน์ที่เป็นโค้ด เอ บี ซี โค้ดโค้ดชื่อต่างๆเนี่ย อันนี้ส่วนมากเขาจะไม่ได้สอบผ่านใบ cert คนที่จะเป็นนักวิทยากรอ่าเป็นนักการตลาดออนไลน์ได้เนี่ย คุณต้องผ่านการทดสอบจากบริษัท Google ก่อน ถึงจะสามารถไปบรรยายที่ไหนได้ เพราะใบนี้จะเป็นเหมือนใบเบิกทางนะครับ ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลงาน portfolio ที่ที่ผมเคยไปบรรยายก็จะบรรยายของมหาลัยภาครัฐเอกชน แล้วก็ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆ การทำผ้าไหมถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเด็กเขาก็มีรายได้จาก YouTube นะครับ เพราะว่าอะไรรู้หนึ่งคือทำให้ผ้าไหมบ้านตำบลพระครูเนี่ยเขามียอดขายได้ ทีนี้พอคนมาดูคลิปวิดีโอของเด็กเนี่ยเวลาเขาโพสต์เนี่ยเขาก็จะได้ตังค์จาก YouTube เหมือนกัน อย่างอย่างอย่างทุกวันนี้ก็มีหลายเจ้าครับ ที่ทำ YouTube แล้วได้ได้เงินนะครับ คือเราถ่ายเป็นคลิปอะแล้วเราลงประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการซื้อเอ้ยการการซื้อแล้วก็การขายครับ มันจะมี Shopee Lazada Facebook Instagram ไลน์ การขายเนี่ยมันก็เหมือนกับอ่าคือการเล่าเรื่องเราต้องมี story ก่อนครับ อย่างผ้าไหมที่ผมบอกคือถ้าถ้าเราไม่มีการเล่าเรื่องคนเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าหมู่บ้านเราเนี่ยทำสินค้าอะไรแล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรขายบ้างนะครับ เราก็ต้องมี story มีเนื้อหา content ด้วย คือชาวบ้านเนี่ยแต่ละที่ที่ที่ผมเคยไปบรรยายมาแต่หลายๆจังหวัดเนี่ยส่วนมากเขาจะขาดในเรื่องของการมีคนมาแนะนำเรื่องการทำการตลาด เขาจะไม่ค่อยเข้าใจ เพราะที่เขาเข้าใจคือ เอ็ม แอล เอ็ม ลูกโซ่แชร์ แต่ของผมมันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม หรือแชร์หรือลูกโซ่ คือมันเป็นการทำการตลาดโดยตรง คือเรามีสินค้าหรือกลุ่ม โอ ท็อป เนี่ยที่ที่ผมเขียนหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมเล็งเห็นเวลาที่ชาวบ้านไปออกงานตามบูธที่จะมี โอ ท็อป สินค้าของหมู่บ้านนะครับ พอผมเข้าไปคุกคีกับชาวบ้านก่อนตอนแรก ชาวบ้านเขาบอกผมว่าพอไปเสร็จนำเสนอเสร็จปุ๊บออกบูธเสร็จปุ๊บเก็บของกลับบ้าน ทีนี้ผมก็ถามชาวบ้านต่อก่อนว่าแล้วชาวบ้านอ่ะได้รายได้ยังไงต่อการที่ไปออกงานแบบนี้ ชาวบ้านก็บอกผมว่าแทบจะไม่ได้ อาจจะได้ค่าตัวอยู่ไม่กี่ร้อย แต่สินค้าที่เอาไปโชว์คือมันขายไม่ได้ไงครับ ถูกไหมครับ บางทีอ่ะเขาเดินเดินตามงาน เดี๋ยวมันจะมีอันนี้ผมขออนุญาตใช้สถานที่ของบุรีรัมย์ งานหม่อนไหมบุรีรัมย์ถูกไหมครับ เดินอ้อมเสร็จปุ๊บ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 เสีย บางคนเขาก็เสียค่าบัตรเข้าใช่ไหม พอเดินอ้อมเสร็จปุ๊บผมเคยทำวิจัยคือ พอเขาเดินอ้อมเสร็จปุ๊บแล้วถามว่าเขาก็ดูเขาก็ถามแต่ไม่ซื้อ ถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ย คือผมก็เลยมาทำวิจัยต่อว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าชาวบ้านเขาก็ไม่มีรายได้ถูกไหมครับ เขาก็เหมือนกับว่าผลิตผลิตแต่ไม่รู้ว่าจะไปขายทางไหนดีเนี่ยมันคือเป็นเหตุที่ทำให้ผมได้ได้เขียนหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมมองว่าการตลาดตัวเนี้ยแล้วผมเป็นอ่าเป็นโค้ชสอนการตลาดเนี่ยมาหลายปีมาก ประสบการณ์ผมเนี่ยมาหลายจังหวัด ผมก็เลยมองแต่ละจังหวัดเนี่ยว่าคือเขาขาดเนี่ยคือเรื่องของการตลาดจริงๆ อย่างเช่นที่ผมถามว่าคือพชได้ลงมาไหมเพราะว่าหน่วยงานนี้คือเขาจะดีลตรงร่วมกับชุมชนอยู่แล้ว ถูกไหมครับ พัฒนาการชุมชนชื่อก็บอกอยู่แล้วพัฒนาการชุมชน ก็คุณก็ต้องไปพัฒนาเขาให้ได้ก่อน ว่าผ้าไหมเขาจะขายได้ยังไง อ่าเขาอาจจะมีทีมงานหรืออาจจะติดต่อนักการตลาดเก่งๆมากกว่าผมก็ได้มาบรรยายให้อย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องขายได้ ถูกไหมครับอืม พอถ้าขายได้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็จะอุ่นใจแล้วเออเราทอเสร็จปุ๊บเออเราอ่าผลิตผ้าไหมเสร็จปุ๊บอย่างน้อยเราก็มีตลาดถูกไหม เออเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะไปขายยังไง มันไม่เหมือนการขายการขายหวยนะครับถูกไหมผ้าไหมมันหลายพันแต่ขายหวยไม่กี่ร้อยเออเราขายง่าย ใครจะเซ็นก็เซ็นได้ถูกไหมแต่ผ้าไหมเนี่ยคือมันเป็นสินค้าที่จับต้องได้เหมือนที่ผมบอกสินค้าในโลกออนไลน์มันจะมีหนึ่งจับต้องได้กับจับต้องไม่ได้ถ้าจับต้องไม่ได้เนี่ยเป็นงานบริการเป็นหลัก แต่ถ้าจับต้องได้คือเราสัมผัสได้ เราดูลายได้ว่าลายนี้สวยไม่สวยปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ตอบกลับเราเองประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาดู คำนี้จะเป็นคำที่ผมไปบรรยายทุกที่ผมจะใช้บอกตลอดคือว่าธุรกิจและผลิตภัณฑ์จะยั่งยืนหรือไม่อยู่ที่ตัวเราหรือตัวคุณ เพราะเราเนี่ย เป็นคนผลิตเอง เราจะรู้เองว่า เราเข้าใจลูกค้าไหม ถ้าเราเข้าใจลูกค้าเนี่ยคือเราก็จะ ขายได้ เหมือนที่ผมบอกคือลูกค้าเขาจะมีหลายประเภท บางประเภทคือถามทั้งวัน แต่ไม่ซื้อ อ่าบางประเภทปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนออกนะเดี๋ยวไปซื้อประมาณนี้ถูกไหมครับอย่างอย่างอย่างกลุ่มก็ ถ้าถ้าผมวิเคราะห์ตอนนี้คือการหลักการวิเคราะห์การตลาดคือ ผ้าไหมเนี่ยคือมันก็ต้องกลุ่มที่อ่า ราชการ ครูผอ อ่าตามโรงเรียน แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเขาก็จะ ใช้ ผ้าไหมพวกผ้าฝ้ายเยอะถูกไหมครับเพราะเวลาเขาออกงานออกสังคมคือ การแต่งตัวเขาก็ต้องดูดีหน่อยถูกไหมครับเราจะแต่งแบบธรรมดาใส่เกิบชีพก็ไม่ได้ถูกไหมครับเขาก็ต้องแบบใช้ผ้าที่มันอ่า เพิ่มเพิ่มระดับเขาขึ้นประมาณนี้กลุ่มนี้ก็จะขายได้เร็วถูกไหมครับเพราะว่าหนึ่งเขามีเงินเดือนประจำอยู่แล้วแต่กลุ่มกลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มวิทยากร อ่าวิทยากร เขาก็จะต้องใช้เสื้อผ้าพวกนี้ อย่างอย่างเสื้อที่ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อเริ่มต้นเนี่ย ผมก็รู้จักผู้ประกอบการเขาก็ ตัดให้ผมอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ในราคาพิเศษถูกไหมครับเพราะผมโปรโมทให้เขาด้วยคือผมจะแนะนำว่าทุกคนว่าถ้าถ้าการทำ การตลาดถ้าจะให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยคือ การเข้าใจลูกค้าเนี่ยสำคัญครับทีนี้เราก็ต้องมาหาโอกาส โอกาสของเราคือโอเคถ้าอย่างชาวบ้านเนี่ยยังยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโซเชียล ก็ต้องแนะนำบอกลูกบอกหลานช่วยโพสต์ให้ช่วยลงให้ คือการโพสต์เนี่ยมันจะเปิดไอเดียของให้เด็กเด็กที่เขาติดมือถือให้เขามีอาชีพก็คือ เมื่อเขาโพสต์ให้ป้าให้น้าให้อาเสร็จปุ๊บเราก็ให้ค่าขนมเขาเขาก็จะอยากทำต่อถูกไหมครับมันยังดีกว่าให้เด็กอ่ะติดเกมติดมือถือปุ๊บแล้วก็มีข่าวความเสียหายอะไรต่างๆเยอะเพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมคือถ้าเราใช้ในทางที่ถูกมันจะทำให้เด็กอ่ะเขามีอาชีพติดตัวไปถ้าในทางที่ผิดก็คือมันก็จะได้ความเสียหายเกิดขึ้นครับเหมือนที่ผมบอกคือ ทุกอย่างที่ผมขึ้นสไลด์เนี่ยอันนี้คือสำคัญหมดพอเราหาโอกาสคือลงโซเชียลว่าจะลงขายยังไง แล้วก็จะไปช่องทางไหนที่ทำให้มันมียอดขายมากขึ้น เราก็ต้องมาสร้างนวัตกรรม สร้างนวัตกรรมก็คือที่ผมบอก จะลงผ่านช่องทางไหน YouTube Facebook Instagram Line Twitter ได้หมดครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเสริมเรื่องราว พอเสริมเรื่องราวเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีการมานำเสนอความเป็นแบรนด์ ความเป็นแบรนด์เนี่ยเพราะว่า เราทำเสร็จปุ๊บเวลาขายก็จะใส่ถุงใช่ไหมครับถุงซีลมีโลโก้ไหมครับมีหน่วยงานที่สอนทำโลโก้ยังครับ ผมเชื่อว่าชาวบ้านทุกคนนะแต่ละพื้นที่เขาจะมีฝีมือมาก แต่ในเรื่องของการออกแบบโลโก้เนี่ยคือสำคัญโลโก้เนี่ยเวลาออกแบบเสร็จปุ๊บเราใส่ถุงใช่ไหมครับก็จะเอาโลโก้ไปติดหน้าถุง อ่าเพื่อเพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ว่า ผ้าไหมผืนนี้ ต้นต้นทางที่ผลิตเนี่ย มาจากที่ไหน เช่นไปใส่พระครูผ้าไหมเงินล้านประมาณเนี้ยโลโก้แล้วก็สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์นี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า หรือสแกนอ่าไลน์อย่างเงี้ยให้เขาสแกนปุ๊บแล้วก็สั่งซื้อได้เลยเพราะสมัยนี้คือมันโอนเงินผ่าน KBank K-Mobile Mobile Banking ได้ก็คือเมื่อเขาสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็จะรู้รายละเอียดสินค้าใช่ไหมครับเราก็ส่งให้ทางลูกค้าดูประมาณนี้อันนี้จะเป็นโลโก้ครับ ที่ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับนะครับ ทุกธุรกิจต้องมีโลโก้ ถ้าไม่มีโลโก้คือมันเหมือนเป็นแบรนด์ที่แบบ no name คำว่าแบรนด์ no name คือคำว่าผ้าไหมเนี่ยคือถ้าเราเข้าใจเนาะมันก็มีหลายหลายพื้นที่หลายจังหวัด แต่ถ้าเราสร้างเป็นแบรนด์ของเราอย่างผ้าไหมเงินล้านพระครูเนี่ยก็ก็ก็ได้เหมือนกันครับ อ่ะทีนี้ไปดูอันนี้สไลด์นี้ต่อนะครับ หาสิ่งที่เป็นตัวเองให้เจอ เช่นถ้าหมู่บ้านเรานอกจากขายผ้าไหมมีสินค้าตัวอื่นไหมครับ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไหมครับ หรือผ้าไหมอย่างเดียวเลย ครับผ้าขาวม้าอ๋อผ้าขาวม้าก็ขายด้วยอ๋อผ้าขาวม้าใช่ไหมครับ เวลาทอเสร็จเนาะทอเสร็จปุ๊บเนี่ย ส่งขายหลักๆตลาดที่ไหนครับ ชาวบ้านอ๋อผืนเท่าไหร่ครับพันเจ็ดอ๋อผืนหนึ่งพันเจ็ดก็จะมีลายให้ดูก่อนอ่ะถ้าสมมติมีลูกค้าทักมาแล้วก็สนใจอยากให้ทอลายแบบนี้แล้วแล้วแล้วอ่าชาวบ้านอ่าคิดยังไงอะครับ ถ้าหมายถึงว่าถ้าเขามีลายให้อย่างเงี้ยเราเราทำตามนะครับ เราเราก็ทำให้ได้อ๋อแต่เราไม่ได้มาโฟโฟกัสว่าลายนี้ราคาเท่านี้ถ้าทำผ้าขาวม้าผืนหนึ่งพันพันเจ็ดถูกไหมครับ ทีนี้พันเจ็ดก็คือเป็น price เป็นราคาเป็น P ตัวแรก Product ก็คือเป็นผ้าขาวม้าอ่ะทีนี้ไปดูช่องทางก็คือ place คือช่องทางการจัดจำหน่าย คุณป้าบอกผมว่าขายให้กับคนรู้จัก แล้วก็ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงอ๋อทีนี้ชาวบ้านอ่ะเขาไม่ไม่ไม่ซื้อเลย เราทำยังไงต่อไปครับ
ชาวบ้านเขา เราบ่ซื้อดอกค่ะ เพราะว่ามันแพง
อืม มันแพง
บ้านนอกค่ะบ่ซื้อ มีเขา
อ๋อ
มีคนอยู่กรุงเทพ
ครับ
มาซื้อจ้ะ มาซื้อบอกว่ามีเท่าใดเขาก็สิเอาเบิด
อืม
แล้วทีนี้พอดีมันโควิดน่ะจ้ะ
อ๋อ ครับครับ
เขาซื้อบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่ได้ขาย เขาปิดร้าน
อืมอ่ะทีนี้ต่อนะครับคุณป้าคือว่าอ่าแล้วพอคุณคุณป้าอ่ามีมีโปรโมชั่นไหมครับ เช่นผ้าขาวม้าสั่งคุณสั่งซื้อวันนี้สองผืนอ่าเทศกาลเนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติ คุณป้ามีมีโปรโมชั่นลดไหมครับ
จ้ะ
ถ้าถ้าสั่งเยอะๆอ่ะออเดอร์สมมติมากกว่าสองผืน
ลดค่ะ
ลดลดประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็พัน พันเจ็ดกับพันหกก็ได้
อ๋อลดหนึ่งร้อย
จ้ะ
อันนี้คือไม่ได้เข้าตัวตัวเองนะก็คือว่าคือเป็นราคาที่พอดีพองาม
แบบว่าป้าเลี้ยงม่อนเองนะจ้ะบ่ได้ซื้อไหม
อ๋อเลี้ยงเอง ครับ
เลี้ยงม่อนก็มันก็นี่อยู่แต่ว่าบ่คิดเอาค่าแรงดอกค่ะ คันเอาค่าแรงนี่ โอ๊ย มันแพงเกินไป เอาพอดีพอเพิ่นซื้อได้นี่จ้ะ
อ๋อ
พออยู่ได้
อ๋อ พออยู่ได้เนาะ
จ้ะ
อืม
เลี้ยงม่อนกว่าสิสุกแต่ละหนนี่ อู๊ย คักแล้ว
ลำบากผมผมเคยเลี้ยงช่วยยายผมอยู่
น่ะนั่นล่ะกว่าสิได้เป็นมันจ้าจ้า
ตอนก่อนจะเป็นดักแด้ใช่ไหมครับเอาไปเข้ามุ้งเข้าอะไร
จ้า
แล้วมาเอาดักแด้ไปกินกับเกลือใช่ไหมครับ
<laughs>
ผมเคยทำอยู่ <laughs> อ่ะก็คือทีนี้เวลาคุณป้าส่งผ้าไปต่างประเทศให้กับอ่าคนซื้อคือคุณป้าใช้วิธีการยังไงคือให้หลานส่งให้
บ่ บ่ถึง บ่ บ่ถึงไปกรุงเทพบ่ถึงบ่ถึงได้จ้ะ
อ๋อ
บ่ เฮ็ดบ่เป็น <chuckles>
อ๋อเอ้าแล้วอย่างส่งไปต่างจังหวัดทำยังไงครับผมอยากรู้การขนส่ง
ก็
Express Translation
ก็ ก็น้องสาว น้องสาวเป็นคนส่งให้ นี่น้องสาวเชอรี่นี่เขาก็ส่ง
อ๋อเอา เอา คุณคุณพี่ส่งเคอรี่ใช่ไหมครับมีอ่าทีนี้คุณพี่เคยเคยเคยวิเคราะห์แต่ละเจ้าไหมก็คือว่าอย่างเคอรี่มันก็บางบางคนเขาก็บอกว่าค่าส่งแพงเนาะทีนี้เคยไปส่งเจ้าอื่นไหมนอกจากเคอรี่
เอาที่ใกล้ที่สุดเหรอคะ
อ๋อใกล้ที่สุดอ่าใกล้แบบใกล้บ้านเรา
ค่ะ
อ๋อไปส่งค่าส่งเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ประมาณไม่เท่าไหร่ร้อยกว่าบาทสองพัน
ประประมาณนะประมาณ
ร้อยร้อย
ร้อยหนึ่งอ๋อแล้วยอดขายปีนี้ได้กี่ผืนแล้วครับ
แต่ก่อนมีเท่าไหร่เขาก็เอาค่ะทีนี้เขาสั่งมาเขาก็ให้หยุดไว้ก่อนเพราะมันร้านที่ศรีราชาค่ะขาประจำเขาจะปิดไว้ก่อนแต่นี้เราก็คือทำค้างสต็อกเอาไว้
อ๋อ อ๋อ อ๋อพอโควิดใช่ไหมครับ อืมทำข้างสต็อก ผมแนะนำเลยครับว่าลองลองขายทางออนไลน์ดูอีกทางเพราะอย่างน้อยคือสินค้าของคุณป้าคุณพี่เนี่ยมันยังจะสามารถดำเนินต่อไปได้แต่ถ้าเรามาหยุดสินค้าไว้เนี่ยมันก็กระจายออกไม่ได้ถูกไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราขายบนแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยอย่างน้อยคือเราเราอย่าไปรอลูกค้าเจ้าเจ้าที่เราเคยเคยเคยดีลกันเราต้องหาลูกค้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้น
จ้ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนเราดองสินค้าไว้พอผลิตปุ๊บเราก็ต้องมานั่งทำใจว่าไม่รู้ว่ามันจะขายได้ไหมถูกไหมครับมันจะเป็นปัญหาทำให้ชาวบ้านเนี่ยและก็เกษตรกรเนี่ยทุกข์ใจเพราะปล่อยออกไม่ได้ทีนี้พอปล่อยออกไม่ได้ปุ๊บผมผมเชื่อว่าถ้าถ้าทางพชเขาก็น่าจะลงมาพชเขาก็จะดีลกับชาวบ้านโดยตรงประมาณนี้เขาก็จะเอาไปขายต่อให้ช่วยส่งเสริมให้มาเนี้ยทีนี้ถ้าพชส่งเสริมจุดนั้นก็ก็ดีด้วยอย่างน้อยคือทำให้ขายได้เร็วอีกช่องทางที่คุณป้าต้องบอกให้ลูกให้หลานเนี่ยช่วยทำคือขายผ่าน Facebook ขายผ่าน YouTube ก็ได้ ขายผ่าน Twitter ก็ได้ ก็พอตัดแล้วก็ให้ลูกให้หลานลง เดี๋ยวตอนนี้มันมีมันมีแพลตฟอร์มมาใหม่คือ TikTok ก็ให้เด็กน้อยอ่ะใส่แล้วก็ขายลงก็ได้ เราก็จะมียอดขายเพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน อันนี้สำคัญนะครับ สัมมาชีพต้องผลิตได้ขายเป็นและขายได้ สร้างรายได้ให้ครัวเรือน
คุณ ปัณทัศน์สะอุบลมากๆนะคะ ที่มาเรียกว่า เอ่อ เปิดเปิดโลกออนไลน์นะคะ ให้กับบรรดาแม่ๆในกลุ่มทอผ้าของเรา จริงๆเอ่ออย่างที่ท่านวิทยากรได้บอกไปว่าที่เหมาะนะเอ่อแพลตฟอร์มที่เหมาะกับเราก็คือ Facebook เหมือนอย่างที่บุญเพ็ญใช่ไหมคะ ทำอยู่แล้วแล้วก็โพสต์ขายอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเอ่อไอเดียที่ท่านวิทยากรบอกก็คือเราอาจจะมีแอดมินหลักอะไรเงี้ยซึ่งเป็นพี่บุญเพ็ญก็ได้ ซึ่งเป็นคนที่คล่องแคล่วเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้ว เล่น Facebook เป็นประจำ ตอบ ไลน์ แอดเป็นประจำ อาจจะมี ไลน์ แอด Official เพิ่มเติมชื่อเดียวกันกับเพจ Facebook ของเรา มันก็จะเป็นเพจ Facebook กลาง ใช่ไหมคะ เราสามารถดึงตัวแทนกลุ่มเข้ามาได้ แม่ๆหลายๆคนอาจจะมี ไลน์ มี Facebook อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เอ่อ เราก็จะมีการประมวลรายได้เนาะ เดือนนี้ขายได้เท่าไหร่ อ่า มีใครที่ทอได้ ใครที่ทอได้เพิ่ม อ่า ช่วยกันโปรโมท อย่างเงี้ย เราก็จะมีตัว เอ่อ สามเดือนแรก ครึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งปี แต่ละหมู่บ้าน อ่ะ คนนี้ได้หนึ่ง คนนี้ได้สอง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยมันเป็นงานฝีมือใช่ไหมคะ เป็นอัตลักษณ์ล้วนๆ เราอาจจะทำช่วงที่ว่างจากงานหลักของเราที่เป็นเกษตรกรรมหรือว่าทำไร่พวกเนี้ย เพราะฉะนั้น อ่ะ ได้คนละหนึ่งผืน ได้คนละสองผืน อ่ะ ปีนี้ได้น้อย ปีนี้ได้เพิ่มมากขึ้น หรือทำตามออเดอร์ ใช่ไหมคะ อ่า เราทำแล้วเราถึงจะโพสต์ขายแบบเนี้ย หรือมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เป็นไลน์ สมมติไลน์ของเรามันตีตลาดอยู่แล้ว เขาอาจจะมีคนที่มาสอบถามหลังบ้าน direct message มาหาพี่บุญเพ็ญ เนี่ยสั่งได้ไหมคะ อ่ะ พี่บุญเพ็ญอาจจะบอกว่า ต้องใช้เวลานะ สองสาม เดือน แต่เรายังไม่รับปาก ถ้าเกิดว่ามีหนึ่งถึงสองผืนหรือเสร็จยังไงจะมีการโพสต์ขายติดตามได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ใช่ไหมคะ ท่านวิทยากร เพราะฉะนั้นมี ช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น อ่า ช่วงนี้เอ๊ะ ยังไม่มีเราออฟไลน์มาติดต่อขอซื้อเลยเพื่อนบ้านยังไม่มาหรือว่าลูกสาวลูกชายที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ขอซื้อไปเป็นของฝากของมั่นอะไรแบบนี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้น ออนไลน์ก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราขายคล่องมากขึ้น ตลาดกว้างมากขึ้น อย่างที่บอกว่าอัพราคาได้มากกว่าที่เราเคยขายได้ สองพัน บาท ผ้าไหมก็เราเคยเห็นเป็นหมื่นนะคะ เป็นหมื่นก็มี เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ทอเครื่องด้วย เป็นงานฝีมือล้วนๆนะ ไม่ได้มี แบบ อยากได้ได้เลยเหมือนทอเครื่องทอโรงงานเนาะเพราะฉะนั้นต้องรอ มัดเองย้อมเองเพราะฉะนั้นราคามันสามารถอัพได้อยู่แล้วมัน unique มากขึ้นนะคะก็จะมีการพัฒนาแพ็กเกจ ให้เขาเรียกว่าเพิ่มความทันสมัยความหรูหราของตัว งานของเรา มันก็จะเสริมจะ up กันมากขึ้นนะตัวโลโก้อย่างที่บอกก็เป็นเรื่องสำคัญนะรวมถึงเอ่อชื่อชื่อกลุ่ม ชื่อกลุ่มนะที่ต้องมีความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นนะตัวตำบล ตัวไหมมัดหมี่คำว่าทอมือคำว่ามัดหมี่ก็อาจจะต้องต้องมีแน่ๆในชื่อนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ยังไงถ้ามีเอ่ออะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะต้องรบกวนท่านวิทยากรอีกนะผ่านทางท่านรองชมพูนะคะวันนี้ก็ได้เรียกว่า เอ่อวิธีการนะคะปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสังคมของของชุมชนของเราอยู่แล้วเนาะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเชิญท่านรองชมพูนะคะวันนี้เรามีเส้นไหมเนาะมามอบให้กับแม่ๆด้วยนะคะ